คลิปนี้ควีนโอ๋จะมารีวิวทุเรียน 4 สายพันธุ์ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะควีนโอ๋อยู่ที่ลงไทยชีลงควีนโอ๋นะคะ แล้วก็มีทุเรียนอยู่ตรงหน้าเยอะมากเลยค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เพราะว่าทุกสายพันธุ์ที่เราเอาเข้าลงมา เราจะต้องทำการชิมก่อนรสชาติดีไหมแล้วก็สามารถส่งไปตามแต่ละประเทศที่เรามีลูกค้าอยู่ในมือค่ะ อย่างถ้าเกิดว่าเป็นพวงมณีอย่างเงี้ยค่ะ กับกระดุมส่วนใหญ่เราก็จะส่งไปที่ประเทศจีนแล้วก็เกาหลีนะคะ ส่วนหมอนทองเงี้ยค่ะ ก็ส่งได้ทุกประเทศ แล้วก็มูซันคิงอะค่ะ ตอนนี้ที่เราส่งไปอเมริกา เชื่อไหมคะว่ามูซันคิงเนี่ยสามารถส่งไปอเมริกาด้วยไม่ใช่เฉพาะแค่จีนนะคะ เห็นหลากหลายอยู่ตรงหน้าแล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราพูดเรื่องสีกันก่อนดีกว่าค่ะว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยสีของเขาจะค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ อย่างถ้าพวงมณีเนี่ยค่ะ สีเขาจะออกเป็นแบบสีอมส้มนะคะ ถ้าเกิดแบบทุเรียนที่แก่จัดหรือปลูกมานานๆต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ สีเขาจะแบบส้มไปเลยค่ะ ส้มจนแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นทุเรียนนะคะ ส่วนมูซันคิงเนี่ยค่ะ สีของเขาจะออกเป็นสีเหลืองจัดนะคะแล้วถ้าดูเผินๆเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันจะคล้ายๆของชะนีอะค่ะ ใช่เลยมันจะคล้ายๆนะคะ แล้วก็เนื้อมันก็จะคล้ายๆกันด้วยเดี๋ยวเราจะไปว่ากันทีหลัง ส่วนหมอนทองทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าหมอนทองเนี่ยเรากินกันประจำส่วนสีของเขาก็จะเหลืองอ่อนนะคะ เหลืองนวล ถ้าเทียบกับสีอื่นๆแล้วเนี่ยสีของเขาจะอ่อนกว่าเพื่อนเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นกระดุมค่ะ กระดุมเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์เบญจพรรณที่ออกมาก่อนใช่ไหมคะเนื้อของเขาจะสีเหลืองเข้มนะคะ ออกอมส้ม แต่ถามว่าจะส้มถึงขั้นของพวงมณีไหมก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันจะอยู่ตรงกลางระหว่างพวงมณีกับหมอนทองอะค่ะ ยังไงนะคะ พูดไปมันก็อาจจะได้เห็นภาพเฉยๆ แต่เรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันคืออะไรบ้าง มาค่ะ เนี่ยเอาเป็นไล่ไปจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะคะ กระดุมอะค่ะของเขาจะค่อนข้างสุกมากแล้วค่ะ คือทิ้งไว้นานพอสมควร ดูดนิ้ว หวานมาก หวานจริงๆค่ะทุกคน คือพอเราผ่าแกะเนื้อออกมาเนี่ยค่ะ เนื้อเขาอาจจะบางนิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกับหมอนทองอะค่ะ เม็ดเขาก็จะค่อนข้างใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้ปริมาณเนื้อแล้วก็ปริมาณเม็ดนะคะ คือเม็ดจะค่อนข้างใหญ่ บางคนจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเพราะว่าเนื้อน้อยเม็ดใหญ่ แต่ว่ารสชาติ มันจะมีความหวาน มีความครีมครีมนะคะ แล้วมันความหอมอ่อนๆ ด้วยความที่มันเป็นเบญจพรรณรสชาติหวานกลมกล่อม ต่อไปหมอนทองก็อาจจะคุ้นเคยกัน นี่ไงล่ะ ไงล่ะ บอกแล้วว่าหมอนทองอ่ะที่เป็นขวัญใจประชาชนเนี่ย เพราะว่าเขาเนื้อหนาเม็ดเขาบางเม็ดเขาลีบมากๆเลย ระยะนี้ค่ะ คือเป็นระยะที่ค่อนข้างสุกอะค่ะ คือไม่ได้เป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน ไม่ใช่เป็นไก่ฉีกอย่างที่ทุกคนเคยกินกัน มันเป็นระยะสุกพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานไปมันจะมีความรสชาติหวานนำความมันนะคะ ถามว่าหอมไหม หอมมากเลยค่ะ ติดจมูกเตะออกมาเลย สายพันธุ์ต่อไปนะคะ เป็นมูซันคิงค่ะ ใครเคยได้ยินชื่อบ้างคะ ใครเคยได้ชิมแล้วยังเอ่ย อ่ะผ่าให้ดู น้องๆหมอนทองเลยค่ะด้วยความที่มูซังคิงนะคะ บางคนจะรู้สึกว่าเปลือกเขาค่อนข้างหนาแต่ควีนโอจะบอกว่าเนื้อเขาจะหนาแล้วเม็ดเขาจะลีบมากๆเลยสายพันธุ์ดีๆเม็ดลีบทุกเม็ดเลยนะคะจะไม่มีโผล่เป็นแบบเม็ดใหญ่เลยค่ะแกะเม็ดไหนก็เม็ดลีบหมดเลยสีเหลืองจัด อร่อยมากๆเลยคือ มูซังคิงนะคะมันจะมีความคล้ายชะนีนิดนึงตรงที่ เขาจะมีความหวานหวานจัดหวานจัดเลยใครที่ชอบหวานจัดอันนี้แนะนำแล้วมีความมันมีความครีม creamy แล้วก็แบบ มันเนียนอ่ะมันเนียนแบบเอาว่าง่ายๆถ้าเกิดเราบี้เขาอ่ะไม่มีเส้นใยกินแล้วลื่นคอลงไปเลยค่ะแต่จะไม่ฝืดคอเหมือนชะนีนะคะถ้าเกิดมูซังคิงนะคะปลูกในเมืองไทยเราก็จะถือว่าทุเรียนต้นนั้นเป็นทุเรียนของไทยแล้วปลูกในเมืองไทยรสชาติอร่อยนะคะตัดได้ไม่มีความขมอะค่ะแต่ต้องตัดแก่จัดแบบ 85-90% เลยค่ะเพราะว่าถ้า 90% แล้วเนี่ยเขามาสุกต่อได้เองแล้วมันจะหวานแล้วมันจะไม่ขมค่ะเน้นย้ำนะว่าไม่มีความขมเลยอ่ะพันธุ์สุดท้ายนะคะตอนนี้ก็คือพวงมณีค่ะที่เราเห็นมันเป็นสีส้มๆนะคะ พวงมณีก็ต้องกินระยะสุกพอดีเหมือนกันค่ะเราจะตัดแบบหมอนทองไม่ได้นะคะเราก็จะตัดแบบพวกเบญจพรรณที่ 85-90% ขึ้นมันจะหวาน ดูกันใกล้ๆนะคะนี่ เนื้อสีส้ม เนื้อของเขาฉีกออกมาได้เป็นชิ้นๆเลยนะคะอันนี้คือระยะที่ทานได้อร่อยมากๆจะเห็นว่าเม็ดของเขาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะคะถ้าเทียบกับเนื้อแล้วเนื้อเขาจะบางเลยค่ะ อร่อยอ่ะเพราะไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยรสชาติจะหวานนำเลยค่ะหวานนำหวานโดดไปเลยหวานแบบหวานน้ำตาลพุ่งเลยนะคะหวานไปแล้วปุ๊บมันจะมีความมันมีความเนียนของเนื้อมาตามเข้ามาค่ะแต่ถามว่าแตกต่างจากมูซังคิงไหมอันนั้นคือเป็นแบบครีมเป็นแบบคัสตาร์ดแต่อันนี้มันจะมีความผิวๆตรงเปลือกของเขาด้วยแล้วก็กินเข้าไปแล้วมันจะหอมในปากอะค่ะถ้าถามว่าควีนโอชอบสายพันธุ์อะไรมากที่สุดในบรรดา4สายพันธุ์ที่อยู่ตรงหน้านะคะส่วนตัวควีนโอแล้วอะชอบมูซันคิงค่ะเพราะว่าเขาครบเครื่องเขาหวานมันกลมกล่อมเนื้อครีมเนื้อละเอียดเป็นคัสตาร์ดนะคะส่วนอันดับ2ก็จะเป็นพวงมณี เนื่องจากว่าเขาหวานมากหวานนำเลยแล้วก็จะเป็นกระดุมความหนาแน่นรสชาติมันจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนสองคนนี้ส่วนน้องหมอนทองของเรานะคะก็จะรสชาติหวานมันปกติเหมือนที่ทุกคนเคยทานนะคะ วันนี้ควีนโอก็มารีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะคะถ้าใครมีโอกาสหรือว่าใครที่อยากจะลองว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขารสชาติเป็นยังไงก็ลองไปหาซื้อหรือว่าให้ดีจริงๆถ้าสามารถซื้อจากชาวสวนได้อันนั้นจะแน่ใจเลยว่าคุณจะได้ของดีแน่นอนนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปหน้าควีนโอจะพาไปทำอะไรกันนั้นพาไปดูอะไรกันนั้นติดตามกันค่ะ